นะจะต้องออกจากตำแหน่งไปยกมือไม่ไว้วางใจเสร็จเรียบร้อยอ้าวไปยืนถ่ายรูปกับนายกยิ้มเชียวนะเออไปยืนยิ้มเชียวเออมันเป็นยังไงมันแปลกๆไหม นี่คือเรื่องแปลกแต่จริง นี่นะหรือดินแลกประเทศที่เคาะกระถางเตะปี๊บโครมครามเป็นหนังตัวอย่างล่วงหน้าการอภิปรายของพวกคุณ มันจบด้วยการเข้าไปกราบนายก iPad แล้วขอถ่ายรูปหมู่ให้ชาวบ้านดู ด้วยอดสูจนขาดขยงกันไปทั้งบ้านทั้งเมืองแบบนี้นะหรือที่เท้ง นาฏดนตรีแสดงในบทอภิปรายซักฟอกอุงอิงมาสองวันการการลิเกหรือการเมืองเรื่องตรวจสอบคำตอบมันมาชัดตอนเข้าไปกราบแล้วถ่ายรูปหมู่เป็นบทจบนี่แหละนะสรุปนะที่ซักฟอกด้วยข้อกล่าวหาอุงอิงหลายเรื่องเรื่องจริงหรือลิเกยังไม่แน่ใจ แต่ที่อุงอิงลอยหน้าอ่าน iPad ตอบด้วยวาทกรรมแน่ใจเป็นเรื่องจริงชัดเลยมีสองเรื่อง หนึ่ง ที่ว่าเพื่อไทยพรรคประชาชนเราหัวอกเดียวกันนะอันนี้เรื่องจริงว่างั้นนะสองนะเรามีนายเป็นปลอกคอแสดงบทบาทในสภาเหมือนกันว่างั้นคุณเปลวบอกที่เหมือนกันนะเออพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนที่เหมือนไปที่เหมือนกันนี่มีหัวอกเดียวกันกับ มีนายเป็นปลอกคอแสดงบทบาทในสภาเหมือนกันนะตรงนี้แปลว่ามีคนครอบงำเหมือนกัน <laughs> ต่างฝ่ายต่างมีคนครอบงำเหมือนกันนะตรงนี้ ชัด ทั้งอุงอิงยอมรับเลยว่าพ่อเขาเป็นทั้งนายตัวเขาเป็นทั้งนายของพรรคเพื่อไทยและ ทั้งเป็นนายของรัฐบาลส่วนพรรคประชาชนทั้งพรรคทั้งหัวหน้าเท้งทั้งสสในพรรคก็มีนายธนาคนายธนาธรเป็นนาย ทั้งฝ่ายซักฟอกและฝ่ายถูกซักฟอกต่างสวมปลอกคอแล้วเต้นตามโซ่ในมือนายกระตุกด้วยกันทั้งคู่ <laughs> ที่อุ๊งอิ๊งพูดผิดจากข้อเท็จจริงไปบ้างนะก็ตรงเหตุผลที่ว่าเราหัวอกเดียวกันจากการถูกกระทำนั่นนะ พวกคุณหัวอกเดียวกันในความเป็นแดงส้มพยายามล้มทั้งรัฐบาลล้มทั้งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ล้ม ล้มประเทศและสถาบันนะแล้วปั้นวาทกรรมปลุกผีเหล่ากุมารากุมารีลงถนนกระทำย่ำยีต่อบ้านเมืองและสถาบันนั่นต่างหากที่หัวอกเดียวกันนะอันนี้พรรคส้มพรรคแดงเขาทำอย่างนั้นและ หมาตัวไหนเป็นฝ่ายรับงานเกณฑ์เสื้อแดงจากชานเมืองและจากอีสานบางจังหวัดมาเป็นแดงผสมส้มจลาจลเมืองจนธนาธรประกาศเราเปิดประตูบานแรกสำเร็จแล้วนั่นน่ะเรากระทำด้วยกันเขาว่างั้นนะคุณเปลวบอกเรากระทำด้วยกันหาใช่เราถูกกระทำด้วยกันซะที่ไหนล่ะนะแปลว่าไม่ใช่ถูกกระทำแต่กระทำชั่วด้วยกันใช่ไหม <laughs> นี่คุณเปลวบอกงั้น อ่าไอ้พวกหลีกงกงหัวงอกหัวดำหลังม่านบางทีก็ขี้คุกเขียนบิดวาทกรรมให้อุงอิงอ่าน iPad นายก Gen Y ก็อ่านไปเรื่อยนะซากที่ไม่เคยรู้รสพริกที่ต่ำเป็นฉันใด ผู้นำลอยหน้าอ่าน iPad ตอบซักฟอกในสภาซึ่งมีแบบนี้แห่งเดียวในโลกก็ฉันนั้น <laughs> และประโยคนะเราหัวอกเดียวกันตามอุงอิงพูดความหมายที่ซ่อนในน่าจะเป็นว่า หัวอกคนถูกหลอกนะที่ได้เป็นรัฐบาลอยู่เห็นเห็นกลับต้องกระเด็นเกณฑ์เก้เพราะถูกเขาหลอกนะ กับหัวอกคนหลอกนะที่ต้องอับอายขายหน้าหน้าแหกเพราะแม้ เพราะโม้จะแลนสไลด์แต่กลับแพ้พ่ายหมดรูปให้กับพรรคเด็กใน นะพรรคกับแพ้พ่ายหมดรูปให้กับพรรคเด็กในคาถาก็คือพรรคแดงแพ้พรรคส้มนั่นเอง <laughs> กว่าจะใช้เล่ห์หลอกกลิ้งชิงความเป็นรัฐบาลกลับมาได้ทำเอานายวิทย์เสียหมา <laughs> นี่คือผลึกของประโยคแดงส้มนะเราหัวอกเดียวกันมันเป็นแบบนี้นะไม่ใช่ในความหมายเราต่างถูกกระทำด้วยกันเพราะนั่นเรากระทำด้วยกันต่างหากนะหรืออ่ารู้ว่าหลอกนะรู้ว่าถูกหลอกหรือถูกปล้นสถานะความเป็นพรรคมีเสียงมากอันดับหนึ่งได้จัดตั้งรัฐบาลไปอ่าเจ็บอายนี้แทนที่จะแค้นฝังกระบาลเอาเข้าจริงพรรคประชาชนก็แค่หุ่นเชิดธนาธร เด็กทักษิณ อภิปรายซักฟอกเอาเป็นเอาตายเสร็จแล้วพวกนงเกี้ยน่าสมสารไปอภิวาทวันทาขอถ่ายรูปหมู่กับโจรปล้นสิทธิ์ นะอะไรของพวกมึงวะว่างั้น <laughs> คุณเปลวคุณเปลวพูดคำนี้ก็ไม่รู้จะอ่านคำไหนแล้วนะเอาอ่านตามคุณเปลวก็แล้วกัน นะครับก็อย่างที่บอกวันนี้รัฐบาลยิ้มเยาะหัวเราะเริงร่าดูโลกโสพินไว้ให้เต็มตาเพราะเมื่อผลสอบแพทยสภารวมทั้งที่ปปช ว่าด้วยเรื่องป่วยทิพย์ชั้นสิบสี่อันมีผลต่อแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและโรงพยาบาลราชทัณฑ์ออกมา หมา คอกแตกดังโพะโปรดระวังนะ ที่พูดนี้ไม่ใช่ส่งซิกทำนองว่าผมรู้อะไรมานะผมไม่รู้หรอกเพียงแต่บอกจากลางสังหรณ์อันอาจนำนำสู่หมู่หมาในคอกต้องหอนระงมเท่านั้นนะ เอ้าพูดไม่ทันขาดคำข่าวมาพอดีเลยนะคณะกรรมการสอบเตรียมส่งผลสอบให้ที่ประชุมใหญ่กรรมการแพทยสภาลงมติชี้ขาดสิบเมษายนนี้นะ <coughs> นะ อายัมมทันอาอายัมพทันตาอะไรอย่างนั้นก็เขมวท้องรอฟังก็แล้วกันว่าสิบเมษาแพทยสภาจะเอาผิดไม่เอาผิดจริยธรรมแพทย์โรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลราชทัณฑ์หรืออย่างไร ผลสอบแพทยสภาไม่ว่าออกทางไหน ส่งผลไปทั้งจักรวาลมาเวลอย่างนั้นเลย พูดเรื่องแพทยสภาปุ๊บนะทีนี้ ก่อนก่อนจะก่อนจะอธิบายเรื่องแพทยสภาเนาะก่อนก่อนจะอาจจะอธิบาย เนื้อหาต่อไปที่คุณเปลวลงมานะ เรื่องแพทยสภาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่เราก็กำลังติดตามอยู่ วันก่อนนะที่ คุณหมออมรนะได้ออกมาให้สัมภาษณ์นี่หลายท่านก็รู้สึกมันเอ๊ะมันทะแม่งทะแม่งอย่างไรนะรู้สึกหลายท่านรู้สึกฟังแล้วก็ทะแม่งทะแม่ง ท่านว่าเออต้องตรวจเรื่องราวต่างๆตามเอกสารหลักฐานและท่านก็บอกว่า นะท่านก็บอกว่า อ่าว่า เออดูเหมือน ดูเหมือนว่าแพทย์เขาก็ตรวจตาม จรรยาบรรณตามหลักฐานตามหลักวิชาการอะไรอย่างนี้เป็นต้นอ่าแต่อย่างไรก็ตามท่านบอกว่าก็ต้องแล้วก็มีคนถามว่าแล้วเอ๊ะตัดสินออกมาแล้วจะมีคนเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรท่านก็บอกว่าเอ๊ะอาจจะมีคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่เราก็ต้องอ่าตัดสินตามอ่าหลักฐานอ่าว่าเอกสารหลักฐานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วท่านก็บอกว่าอ้าวก็คอยฟังข่าวคราวกันแล้วกันอย่างนี้เป็นต้นนะ สิ่งหนึ่งพี่น้องก็อาจจะ รู้สึกเอ๊ะ มันเป็นยังไงนะเหมือนกับทำนองเหมือนกับว่าเอ๊ะแพทย์ตรวจนี่ตรวจตามจรรยาบรรณอย่างนี้เป็นต้นนะที่เราฟังฟังไปนะบางท่านอาจจะใจตุ้มๆต่อมๆอย่างงู้นอย่างนี้นะ ก็เอาลองฟังดูดีๆนะ ฟังเรื่องนี้ไปถ้าสมมุตินะ สมมุติว่านะการตัดสินออกมาว่าเออแพทย์ทำได้ถูกต้องแล้ว ไม่ผิดจริยธรรมเลยสมมุตินะแพทยสภาตัดสินออกมาอย่างนี้ อาจารย์ว่ามันเป็นข่าวดีของประเทศไทยนะ เป็นข่าวดีนะ อาจารย์ว่าอย่างนั้นนะก็แสดงว่าหมอไทยนี่เก่ง นะสามารถที่จะ รักษาคนป่วยปางตายนี่นะหนึ่งร้อยแปดสิบวันให้หายฉับพลันทันทีได้เลยไง โอ้โหมันก็สุดวิเศษเลยไงใช่ไหมโอ้โหแบบนี้สุดวิเศษเลยเราก็จะได้เชิญคุณหมอทั้งหลายนะที่นะมีวิชาวิเศษอันนี้ไปช่วยรักษาคนปางตายในประเทศไทยไงใช่ไหมก็จะได้หายโรคภัยไข้เจ็บกันใช่ไหมเออเนี่ยโอ้นะถ้าทำได้ ถ้าทำได้แบบสมมุตินะถ้าออกมาว่าโอ้โห ถูกต้องตามจรรยาบรรณเลยนะคุณหมอทั้งหลายโหเก่งมากเลยคนไข้ปางตายหนึ่งร้อยแปดสิบวันโอ้โหแก้ยังไงก็แก้ไม่ได้ไปแก้ได้วันสุดท้ายก่อนออกจากโรงพยาบาลนะโอ้โห นะมันก็สุดวิเศษเลยเนาะอ่าทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของแพทยสภาและแพทย์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่จะต้อง แสดง สัจจะแสดงความสามารถอันนี้ ในการรักษาผู้ป่วยคนอื่นๆที่ป่วยปางตายพึ่งตัวเองไม่ได้ให้ฟื้นฉับพลันทันทีเนี่ยนะใช่ไหมก็ต้องมีวิชาการนี้ใช่ไหมก็จะแสดงจะต้องแสดงวิชาการนี้ออกมาใช่ไหมเออต้องแสดงฤทธิเดชการรักษานี้ออกมานะ ถ้า ทำไม่ได้แสดงว่าลำเอียงใช่ไหม <laughs> ถ้าทำไม่ได้แพทยสภาก็ลำเอียงเอ้าก็ลำเอียงสิเอ้าทำไมทีคุณทักษิณรักษาได้ ทำไมทีคนไทยคนอื่นๆรักษาไม่ได้ ทำไมคุณไปซ่อนวิชาอะไรไว้ ใช่ไหมคุณไปซ่อนวิชาอะไรไว้ ทำไมที่คุณทักษิณรักษาให้หายได้ฉับพลันทันทีเลย เออแต่ที่คนอื่นทำไมทำไม่ได้ แบบนี้ผิดจรรยาบรรณแพทย์ใช่ไหม ผิดจรรยาบรรณแพทย์นี่หว่า เออที่คุณรักษาคุณทักษิณรักษาหายทันทีเลยเอ้าแล้วที่คนอื่นทำไมยังไม่มีใครรักษาหายทันทีได้เลยใช่ไหม แบบนี้แพทยสภาก็ไปทั้งยวงเลยใช่ไหม หมดถ้าตัดสินออกมาแบบนี้แล้วไม่สามารถพิสูจน์ความจริงได้ว่าที่บอกว่าแพทย์รักษาถูกต้องแล้วสมมุตินะท่านตัดสินออกมาโอ้โหแพทย์รักษาถูกต้องตามหลักวิชาการตามหลักจรรยาบรรณทุกอย่าง ก็ ในเมื่อตัดสินมาอย่างนั้นก็ต้องพิสูจน์ บอกว่าทุกคนเป็นอย่างนั้นแพทย์ อาแพทยสภาท่านก็ต้องเอาความรู้ความสามารถอันยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่อันนี้ ไปรักษาคนไทยให้ได้แบบรักษาคุณทักษิณใช่ไหม ถ้าทำไม่ได้แสดงว่าโกหกใช่ไหม ถ้าทำไม่ได้คุณก็โกหกประชาชนก็ผิดจรรยาบรรณแพทย์ใช่ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็ผิดจรรยาบรรณแพทย์แพทย์ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ความจริงได้ ถ้าทำไม่ได้ก็ผิดจรรยาบรรณแพทย์ก็แปลว่า แพทย์แพทยสภาทั้งคณะเลยรวมทั้งแพทย์ที่รักษาก็พากันโกหกประชาชนใช่ไหม ผิดจรรยาบรรณแพทย์ก็ต้องถูกลงโทษตามกฎหมายใช่ไหม ก็ต้องถูกลงโทษตามกฎหมายถูกตรวจสอบถูกลงโทษตามกฎหมายและกฎสังคมต่อไปส่วนกฎแห่งกรรมนั้นเขาลงโทษอยู่แล้วถ้าจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นอย่างนั้นไปคือจะตัดสินยังไงก็ได้แต่คุณต้องพิสูจน์ ถ้าคุณตัดสินว่าการรักษาถูกต้อง ก็ต้องพิสูจน์ว่า เฮ้ยต้องพิสูจน์กับคนอื่นด้วยไม่ใช่แต่เอาเปรียบนี่ว่าไม่ใช่ลำเอียงรักษาคุณทักษิณให้หายฉับพลันทันทีคนเดียวซึ่งไม่เคยมีใครทำแบบนี้ได้เลยเอ้ายาวิเศษไม่ควรจะไปซ่อนไว้นะใช่ไหมทำไมอ่ะมันแพงนักหรือไงทำไมต้องไปซ่อนไว้เฉพาะคุณทักษิณอย่างเดียวใช่ไหมต้องรักษาคนไทยทุกคนด้วยใช่ไหม เออโดยเฉพาะคนหนักๆน่ะเอามาดูซิคนไหนหนักแบบคุณทักษิณน่ะเอาปางตายเหมือนกันเนี่ยเราให้หายฉับพลันทันทีเลยก็ต้องทำให้มันได้ใช่ไหม เออแต่ที่น่าประหลาดอย่างหนึ่งคือแล้วทำไมหนึ่งร้อยแปดสิบวันนั้นรักษาไม่หายใช่ไหม เออแล้วทำไมอ่ะยาอะไรล่ะคุณเปลี่ยนยาตอนไหนยาอะไรอยากรู้เหมือนกันใช่ไหมมันจะเป็นยาวิเศษเพิ่งไปได้วันสุดท้ายหรือไง นะที่ผ่านมาหนึ่งร้อยแปดสิบวันหายานี้ไม่ได้ นะยังค้นไม่พบหรือไงถึงได้ปางตายหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วไปหายาพบยาอะไรที่จะเปลี่ยนวันสุดท้ายอ่ะยาอะไรไปเปลี่ยนยาชนิดไหน แล้วก็ต้องถ้าเป็นวิทยาศาสตร์จริงยาชนิดนั้นต้องใช้กับคนไข้คนอื่นๆที่ป่วยปางตายแล้วหายฉับพลันได้เช่นเดียวกันใช่ไหม นี่มันต้องเป็นอย่างนี้นะถ้าตัดสินออกมาอย่างนั้น นะแพทยสภาก็มีหน้าที่พิสูจน์ให้ประชาชนรับรู้ว่าถ้าตัดสินออกมาว่าโอ้การรักษาทุกอย่างถูกต้องอาการต่างๆเป็นไปตามการรักษาทุกอย่างไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเลยก็ต้องชี้แจงหลักฐานออกมาไม่มีปัญหาเราก็รับได้ชี้แจงหลักฐานออกมาเราต้องพิสูจน์ความจริงด้วยนะอย่างนี้เป็นต้น นะ ก็จะได้รู้กันไปว่าตกลงเป็นอย่างไรนะ ก็ เราก็คงจะหาเวลาไปให้กำลังใจแพทยสภาอยู่ในความหมายนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วนะถ้าแพทยสภามีจริยธรรม แล้วตัดสินตามความจริงใช่ไหมตัดสินตามความจริงนะ ของความเป็นจริงนั่นแหละนะมันก็จะเกิดประโยชน์ทั้งต่อ สังคมประเทศชาติต่อกระบวนการยุติธรรมต่อสังคมประเทศชาติแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อแพทยสภาเองด้วยใช่ไหม ก็เกิดประโยชน์ต่อแพทยสภาด้วยนะถ้าตัดสินตามความยุติธรรมตามจริยธรรม แต่ถ้าไม่ได้ตัดสินตามความยุติธรรมตามจริยธรรมตามความเป็นจริงนะมันก็จะเป็นโทษต่อสังคมประเทศชาติเป็นโทษต่อกระบวนการยุติธรรมและสุดท้ายมันจะกลับไปเป็นโทษต่อแพทยสภาเองใช่ไหม มันก็เป็นเช่นนั้นมันก็อยู่ที่นะแพทยสภาท่านจะ รักษาจริยธรรมของท่านหรือไม่ ท่านจะรักษาคุณธรรมจริยธรรมนะความรู้ความสามารถที่ถูกตรงของแพทย์หรือไม่นะก็ตัดสินยังไงก็ได้ก็ต้องให้ พิสูจน์ความจริงได้ใช่ไหมถ้าตัดสินว่าอ้าวนะตัดสินว่าเอ๊ะรักษาเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะเนี่ยนะมันไม่ได้เป็นจริงตามนั้นอาการมันมันไม่ได้เป็นจริงตามข่าวที่ออกมาอ่าอย่างนี้เป็นต้นก็ อ้าวก็ตัดสินไปตามนั้นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะเอ๊ะไม่ได้ป่วยหนักจริงอย่างนี้เป็นต้นนะก็สามารถตรวจสอบได้นะอย่างนี้เป็นต้นก็ว่าไปนะจะป่วยหนักจริงหรือไม่จริงก็เอารอฟังการรักษาจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่างไรเราก็รอฟังกันพี่น้องไม่ต้องกังวลหรอกนะให้เราเพิ่มอริยธรรมไปเรื่อยๆนะเพิ่มอริยธรรมหยุดชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสไปเรื่อยๆเราทำดีไปเรื่อยๆก็เป็นประโยชน์ไปเรื่อยๆใช่ไหมเป็นวิบากดีไปเรื่อยๆใช่ไหมเพิ่มชัยชนะไปเรื่อยๆใช่ไหม เราทำดีไม่มีแพ้หรอกก็มีแต่ประโยชน์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันส่วนคนทำไม่ดีย่อมเกิดผลไม่ดีไปเรื่อยๆใช่ไหม เป็นวิบากร้ายไปเรื่อยๆใช่ไหม พ่ายแพ้ไปเรื่อยๆใช่ไหม เขาจะพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆ พี่น้องไม่ต้องกังวลหรอกนะเราปฏิบัติอริยธรรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องเชื่อไหม ในสมัยพุทธกาลพระเจ้าเล่าว่าตอนพระโพธิสัตว์ท่านบำเพ็ญนะตอนพระโพธิสัตว์ท่านบำเพ็ญเนี่ยนะเนี่ยองค์มาเป็นองค์สมณโคดมเนี่ยก็ถูกเทวทัตแกล้ง นะใส่ร้ายจนจะประหารชีวิตท่านนั่นแหละจนสั่งประหารชีวิตท่านแต่สุดท้ายแล้ววิบาก วิบากร้ายของเทวทัตอดีตชาติของเทวทัตกับวิบากดีของพระพุทธเจ้าและคนที่เกี่ยวข้องก็สังเคราะห์กันบวกลบคูณหารวินาทีที่จะฟันพระโพธิสัตว์นั้นนะ วิบากดีของ พระโพธิสัตว์นะกับวิบากร้ายของพระเทวทัตรวมทั้งไปสังเคราะห์กับวิบากดีร้ายของท่านต่างๆก็ไปนะดลใจให้ท่านอรุณุทธะนะอดีตชาติของท่านอรุณุทธะนั้นดึงพระโพธิสัตว์ออกแล้วผลักเทวทัตใส่แทนถูกสับตายเลยใช่ไหม <laughs> เพราะงั้นอย่ากังวลไม่ต้องกังวลอะไรนะจะมีคนนะ เรื่องวิบากที่ซับซ้อน ต่อให้สมมุตินะสมมุติคุณทักษิณวิ่งวิ่งเต้นได้สำเร็จเลยนะคุณทักษิณสมมุติสมมุตินี่สมมุตินะนี่สมมุติ <laughs> ว่าคุณทักษิณวิ่งเต้นได้สำเร็จเลยโอ้โหแพทยสภาทุกคนก็บอกว่าทุกท่านก็บอกว่าน่าจะโอ้โหตัดสินให้คุณทักษิณเนี่ยนะได้เปรียบนะตัดสินบิดเบือนจากความจริงแล้วให้คุณทักษิณนั้นนะหรือคนที่เกี่ยวข้องแพทย์ที่เกี่ยวข้องที่จะกระทบมาถึงคุณทักษิณด้วยนี่แหละที่ไม่ต้องรับโทษสมมุตินะทั้งๆที่ทำผิดสมมุติอย่างนี้นะทั้งๆที่ทำผิด ก็ไปล็อบบี้ให้ทำหลักฐานเท็จทำอะไรก็แล้วแต่สื่อสารออกมา อย่างนั้นเนี่ยนะมันจะมีผลสองอย่างนะต่อให้เป็นอย่างนั้นเลยสมมุตินะนี่สมมุติถ้าเป็นเช่นนั้นนะมันก็จะเกิดนะสภาพหนึ่งนะวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิตนี่ถ้าเราเพิ่มอริยธรรมขึ้นไปเรื่อยๆนะจะไปบวกลบคูณหารต่อให้ล็อบบี้กันสำเร็จนะอย่าคิดว่าทุกอย่างเที่ยงนะ คนที่จะทำผิดต่อสังคมประเทศชาติสมมุติว่าโอ้โหเห็นแล้วว่าถ้า ทำลายกระบวนการยุติธรรมแบบนี้บ้านเมืองพินาศชิบหายแน่แล้วก็อ้าวคณะแพทย์ก็เห็นมีแพทย์ท่านที่เห็นว่าโอ้โหมันกำลังเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นในสังคมนะการพนันถูกกฎหมายก็กำลังจะมาเรื่องเลวร้ายอย่างงู้นงี้ก็กำลังจะมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะมีความรุ่มร้อนที่จะทำไม่ดีถ้าท่านจะทำไม่ดีนะ ท่านจะมีความรุ่มร้อนที่จะทำไม่ดียิ่งคนดีเปิดเผยความจริงออกไปอธิบายความจริงออกไปก็จะมีความรุ่มร้อนที่จะทำไม่ดีสุดท้ายขนาดว่านะล็อบบี้ได้สำเร็จแล้วนะสมมุติว่าคุณทักษิณล็อบบี้ได้สำเร็จหรือคนที่เกี่ยวข้องโอ้โหไป นะล็อบบี้กันได้สำเร็จนั่นแหละ นะก็จะเกิดความรุ่มร้อนรุ่มร้อนแล้ว นะที่คิดว่าจะสำเร็จสำเร็จบางทีก็พลิกทันทีเลยก็ได้ใช่ไหม ฟับเลยก็ได้นะอ่าพลิกเอาคนไม่ดีเนี่ยมาเข้าลานประหารเลยก็ได้นะ ต่อให้ทีนี้นะต่อให้ไม่ยอมพลิกสมมตินะสมมติว่าโอ้เนี่ยคณะแพทย์เด็กก็ทำไม่ถูกจริงนะคุณทักษิณก็ทำไม่ถูกจริงคณะแพทย์ก็ทำไม่ถูกจริงคนที่เกี่ยวข้องทำไม่ถูกจริงแล้วทุกคนรวมหัวกันหมดเลยนะทุกคนรวมหัวกันหมดเลยคือ โกหก รวมหัวโกหกเลยนะเพื่อให้นะคุณทักษิณและคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนั้นรอด พระพุทธเจ้าตรัสว่าการนะทำชั่วนั้นนะนะยิ่งรวมกันทำชั่วที่เลวร้ายมากๆนี่นะท่านตรัสว่าต่อให้ นะเหาะได้ก็หนีความทุกข์ความพ่ายแพ้ไม่พ้นใช่ไหม ไม่พ้นหรอกอย่าไปกังวลเขาหนีไม่พ้นหรอกนะเห็นไหมนะเขาดันที่จะเราเนี่ยมวลชนคนดีทั้งหลายนี่นะผู้มีอริยธรรมเนี่ยนะเราทำตามพระพุทธเจ้ามาติคมประนามประจานนะมาบอกกล่าวว่าอย่าทำนะอย่าผลักดันไอ้คาสิโนการพนันถูกกฎหมายนะอย่าทำอย่าทำนะทั้งการพนันออนไลน์ทั้งคาสิโนบ่อนการพนันถูกกฎหมาย เป็นไงคนดีก็มาบอกมาบอกมาบอกเหมือนที่สมัยพุทธกาลที่พระเจ้าบอกคนนั้นคนนี้อย่าทำบอกเทวทัตอย่าทำชั่วอย่าทำชั่วอย่าทำชั่วแต่เทวทัตก็ทำชั่วแผ่นดินสูบเลยใช่ไหม นั่นแหละนั่นแหละตอนนี้เนี่ยแผ่นดินเขามาเตือนแล้ว ก็เราบอกก่อนแผ่นดินมาเตือนหนึ่งวันใช่ไหมเราก็มาเตือนใช่ไหม มวลชนคนดีก็มาเตือนว่าอย่าทำอย่าทำ คนดีที่มีอริยธรรมไปเป็นลำดับนะหยุดชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยอริยสัจสี่สุดประเสริฐที่เราทำไปเป็นลำดับตามที่พระพุทธเจ้าสอนก็บอกเตือนเขาตามที่พระพุทธเจ้าสอนนั่นแหละนะเสร็จแล้วเขาก็ไม่ฟังใช่ไหม ยังดันเข้าครม.ครม.อนุมัติร่างใช่ไหม ในการพนันถูกกฎหมายเป็นไงวันต่อมาแผ่นดินวิปโยคเลยใช่ไหม นี่แหละก็แผ่นดินไหวเลยสั่นสะเทือนเลยแผ่นดินก็เริ่มมาเตือนแล้ว ตอนเช้าฟ้าเริ่มมาเตือนนะฟ้าฝนนี่มืดดำทะมึนเลยนะตอนอาจารย์เคลื่อนออกมานะเคลื่อนออกมาตอนเช้าก็ต้องไปบรรยายที่สันติอโศกก็โอ้โหฟ้าฝนนี่ดำมืดเลยมองแทบไม่เห็นทางเลยฟ้ามาเตือนก่อน พอฟ้ามาเตือนเสร็จตอนบ่ายแผ่นดินมาเตือนใช่ไหม ตอนบ่ายในแผ่นดินมาเตือนเลยนะว่า คุณ ทำสิ่งอัปมนอัปมงคลอันเลวร้าย คุณกำลังทำสิ่งอัปมงคลอันเลวร้าย มันร้ายสุดๆเลยนะธรรมดานะคนทั่วไปนะนะถ้าคนชั่วประมาณหนึ่งนี่นะเขาไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถาไม่ได้ด้วยเล่ห์ด้วยกลด้วยมนต์ด้วยคาถาด้วยคาถาก็เอามันหน้าด้านๆใช่ไหม แต่นักการเมืองชั่วในสภาเป็นไงเอาทั้งเล่ห์ทั้งกลทั้งมนต์ทั้งคาถาทั้งหน้าด้านๆเลยใช่ไหม เอาหมดเลยนะไม่อายฟ้าไม่อายดิน ไม่อายฟ้าไม่อายดินเลยไม่กลัวฟ้าไม่กลัวดินเลยฟ้าดินก็เลยส่งสัญญาณแล้วใช่ไหม